อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นรีวิวนะครับผมของตัวแบรนด์ Boldr นะครับผมแล้วก็เป็นรุ่นใหม่ของทาง Boldr ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้เมื่อสักสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่น Signature ของทาง Boldr นะครับ Signature คือตัวเรือนตัวนี้นะครับผมที่เป็นบรอนซ์ทรงหนึ่งแบบนี้เรียกว่าทรง Odyssey นะครับซึ่งเป็นรุ่นหรือว่าโมเดลแรกๆของทางแบรนด์ Boldr เลยที่สร้างชื่อมานะครับผมก็คือเป็นตัวเรือนบรอนซ์ที่มีขนาด 45.5 มิลนะครับยังคงขนาดเท่าเดิมนะครับผมแล้วก็เป็นวัสดุบรอนซ์ด้วยนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นที่มีเคสพื้นฐานเหมือนกับ Odyssey รุ่นอื่นเลยนะครับผมจุดเด่นของเคส Odyssey ก็คือเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับแล้วก็มีการกันน้ำได้ถึง 500 เมตร มีปุ่ม Helium Escape Valve ด้านข้างแบบนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ย bezel เนี่ยโดยปกติแล้ว bezel ของตัว Odyssey เนี่ยมันจะเป็น bezel บรอนซ์เรียบๆหรือไม่ก็รุ่นล่าสุดที่ทางร้านจำหน่ายอยู่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเพจนะครับผมที่เป็นสีเดียวหน้าปัดนะครับผมซึ่งเป็นอลูมิเนียม ก็ตัวนี้เนี่ย bezel รุ่นใหม่เลยนะครับผมก็จะเป็น bezel ที่ทำดีไซน์ใหม่เป็น3มิติ ก็คือเป็น bezel ที่มีตัวบรอนซ์นูนขึ้นมานะครับผมเราจะเห็นว่ามี marker ที่เป็นจุดนะครับผมแล้วก็มีเลข15 30 45 ซึ่งก็จะมีอยู่เฉพาะในรุ่นโมเดลนี้เท่านั้นนะครับผม ก็ Odyssey ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว limited นะครับขนาด 45.5 มิลเท่ากับของเดิมกันน้ำ500 เมตรกระจกจะเป็น sapphire ทรงโดมนะครับผมก็สามารถกันรอยได้ แล้วก็มีการเคลือบ สารการ ก็เรียกว่าตัดแสงนะครับอยู่ภายในตัวหน้าปัดที่เป็น กระจก sapphire ด้วยนะครับผมจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับผมก็คือเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับผมก็คือตัวพรายน้ำผมให้ดูนะครับนี่ครับ พรายน้ำที่นูนขึ้นมานะครับผมจะเป็นพรายน้ำที่เขาเรียกว่า Lumicast นะครับผมของทาง Boldr นะครับผมก็จะเป็นพรายน้ำ Swiss Super Luminova เอามาขึ้นรูปนะครับผมผสมกับพวกเซรามิกพวกนี้นะครับให้กลายเป็นตัวก้อน พรายน้ำทั้งก้อนเลยแบบนี้นะครับผมก็จะทำให้สามารถที่จะ ส่องแสงเวลาเข้าที่มืดเนี่ยสว่างได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นทรงที่สวยงามนะครับ มีความหนามี layer มีมิติอยู่บนหน้าปัดนะครับผมจะไม่มีกรอบโลหะใดๆนะครับอยู่บนตัวหน้าปัดเลยนะครับผม ก็สีตัวนี้นะครับจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมจำชื่อ ทุกรุ่นไม่ได้จะมีสีเฉพาะของเขาอยู่แต่ว่าก็โดยหลักๆแล้วจะมีอยู่ทั้งหมด3สีนะครับก็คือตัวหน้าปัดน้ำเงินแบบนี้จะเป็นสีน้ำเงินเข้ม จริงๆเป็นน้ำเงินแบบ navy นะครับผมนี่ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าปัดสีเทานะครับ ทั้ง3รุ่นมาพร้อมกับพรายน้ำที่เป็น Lumicast หมดเลยนะครับผมก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับแล้วก็จุดที่แตกต่างกับรุ่นก่อนๆหน้าก็คืออันนี้สีเขียวเดี๋ยวให้ดูสีกันนะครับ นี่ครับสีเขียวก็จริงๆในภาพเนี่ยสีมันจะ drop ตัวจริง drop ลงกว่าในคลิปนิดนึงนะครับสีจริงจะไม่ได้สดเท่ากับในคลิปนะครับผมก็สีมันจะออกแนวแบบวินเทจวินเทจหน่อยนึงนะครับ ก็จุดแตกต่างกับรุ่นอื่นๆรุ่นก่อนหน้าของทาง Odyssey คือตัวสาย ที่เราเห็นอยู่อย่างนี้นะครับเมื่อก่อนนี้แถมเป็นสายหนังทั่วไปนะครับผมก็ตอนนี้ เปลี่ยนมาเป็นสายแบบนี้นะครับผมก็คือเป็นสายแบบ End-Link ด้วยนะครับผม End-Link ก็คือตัวสายยางนะครับผมมันจะชิดกับตัวเรือนแบบนี้เลยแล้วก็มีความโค้งมนนะครับเวลาใส่ก็คือเวลาใส่แล้วมันจะไม่มีช่องระหว่างสายกับตัวเรือนนะครับ มันจะเป็นสายที่ติดกับตัวเรือนแบบนี้เลย ขาสายเป็นสปริงบาร์ฝาหลังเป็น stainless steel นะครับแล้วก็มีลายต่างๆนานาอยู่ที่ด้านหลังนะครับผมเหมือนกับรุ่นกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัว limited ด้วย100เรือนนะครับผมจะมีเลขที่ตัวเรือน run เอาไว้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว buckle บานพับนะครับผมก็จะมีนี่ครับเป็นวัสดุบรอนซ์มีตาแบรนด์อยู่นะครับรวมถึงห่วงที่ใช้ในการรัดสายด้วยจะมีคำว่า Boldr แล้วก็ตาของแบรนด์นะครับเดี๋ยวลองทาบไปดู ข้อมือผมเนี่ยประมาณสัก 6.7 นิ้วนะครับก็เวลาใส่ 45.5 เนี่ยดูเต็มๆข้อมือนะครับผมแล้วก็ lug to lug ตัวนี้เนี่ยมันไม่กว้างมากเป็น 45.5 ที่ไม่ได้ดูใส่แล้วกางง่ายนะครับ แล้วก็ตัวเรือนฝาหลังไม่หนานะครับมาเลยเวลาใส่เนี่ยมันจะแนบชิดกับข้อมือก็ทำให้ใส่ง่ายใส่สะดวกมากขึ้นนะครับ ตัวเครื่องนะครับเป็น automatic เดี๋ยวผมให้ดูตัวสีอื่นบ้างนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันจะเป็น automatic ของทาง Seiko นะครับเป็นเครื่องรหัส NS35 ก็เหมือนกับรุ่นก่อนๆหน้านะครับผมก็เป็นเครื่อง automatic ความถี่ 21,600 รอบนะครับผมก็เป็นมาตรฐานของทาง Seiko นะครับหรือว่ารหัสอีกรหัสหนึ่งที่ ลูกค้า Seiko จะคุ้นกันดีก็คือรหัส 4R35 นะครับผมก็จะมีฟังก์ชันวันที่แล้วก็แฮกเข็มวินาทีได้ขึ้นลานมือได้นะครับเป็นมะยมเป็นแบบขันเกลียว แบบนี้นะครับผมหมุนขึ้นก็คือขึ้นลานได้ด้วยแล้วก็ครึ่งจังหวะจะเป็นวันที่ นี่นะครับหมุนตัวนี้หมุนลงนะครับวันที่จะเปลี่ยนแบบนี้ แล้วก็ตั้งเวลานะครับเข็มวินาทีจะหยุดนะครับผมก็แฮกเข็มวินาทีได้นะครับเวลาตั้งเวลา ก็จะประมาณนี้ครับเป็นมะยมเป็นแบบขันเกลียวนะครับสายไซส์22สมมุติถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วไม่อยากใช้สายที่เป็น22มิลที่เป็นสาย End-Link แบบนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นสายหนังที่มันจะเข้ากับตัวที่เป็นบรอนซ์ก็ได้นะครับผมก็ใส่กับสายหนังสีน้ำตาลอะไรพวกนี้ได้ จุดเด่นของตัว bezel อย่างที่บอกครับที่มันเป็นตัวบรอนซ์ ทั้งชิ้นเลยแล้วก็เป็นแบบสามมิติอย่างนี้จุดเด่นก็คือเวลาที่ patina ขึ้นหรือว่าสีตัวเรือนบรอนซ์เนี่ยที่เวลามันเข้มขึ้นนะครับมันจะสวยนะครับมันจะดูเป็นของวินเทจโบราณแล้วก็ตัวที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้มีสีเข้มอ่อนต่างกันนิดนึงอะไรเงี้ยครับทำให้มันดูแบบมีมิติมากขึ้นนะครับเวลาใส่ ก็เป็นอีกรุ่นขายดีของทาง Boldr นะครับผมแล้วก็เป็นรุ่นที่ signature ของทางแบรนด์เขาด้วยนะครับ Odyssey เนี่ยคือเป็นเคสที่ขายดีอยู่แล้วทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับผมก็ตัววัสดุบรอนซ์แบบนี้นะครับราคาที่เปิดมารู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ 22,000 ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีส่วนลดต่างๆนานาติดตามที่เพจก็ได้หรือว่าทาง Shopee ก็ได้นะครับ ก็เป็นการรีวิวนะครับผมของตัว Boldr Odyssey รุ่นล่าสุดที่เป็นบรอนซ์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็กล่องลืมพูด ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นกล่องแบบกล่องเหมือนกับกล่องอุปกรณ์นะครับ ผมมีตัววาล์วปรับแรงดันอะไรพวกนี้นะครับ เหมือนกับรุ่นอื่นๆแล้วก็มีภายในจะเป็นบุโฟมมาไว้แบบนี้ นะครับผมมี warranty นี่นะครับผมอยู่ข้างในมีผ้าเช็ดนาฬิกาให้นะครับ ก็จะเหมือนกับรุ่นทั่วๆไปนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นตัว limited ก็ฝาหลังจะมี ยิงเลเซอร์นะครับ เลขที่ตัวเรือนเอาไว้นะครับ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ